สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมังกร และลัคนามังกรทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของ ราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ในเดือนธันวาคม 2567 ซึ่ง เราเดินทางกัน มาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ทุกคนแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของความรัก เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าไพ่เนี่ยเขามองเห็นอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีมังกรบ้าง เหมือนเดิมนะคะ พี่หมอจะเริ่มอ่านจาก คนโสดก่อน แล้วก็ค่อยอ่านคนมีคู่ เพราะฉะนั้นใครที่มีคู่แล้วและอยากฟังเนาะ ถ้าความรักไม่ได้มีปัญหาต้องเกริ่นก่อนนะ ถ้าความรักไม่ได้มีปัญหา จะข้ามไปก็ได้ค่ะ ถ้ากลัวว่าตัวเองฟังแล้วจะไม่สบายใจ คือพี่หมอยังไม่ได้เปิดไพ่เนาะ แต่ก็ต้องพูดเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจนะคะ ว่าการเข้ามานั่งฟังคลิปพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่ดวงเรา 100% แน่นอนนะคะ อยากจะฟังก็กด time stamp ใต้คลิปนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ กด time stamp ใต้คลิปไปฟังได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะ เดี๋ยวพอฟังจบ ทุกคนก็สามารถที่จะกด time stamp ใต้คลิปนะคะ ข้ามไปฟังเรื่องสุขภาพได้เลยเช่นกันนะคะ <coughs> ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ อยู่เสียงแหบอีกแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอจะเริ่มเปิดจากไพ่คนโสดก่อนนะคะ <coughs> เรามาดูกันว่า คนโสดนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ที่ยังโสดอยู่นะ ความรักในเดือนธันวาคมเป็นยังไงบ้าง หนึ่งดาบ The Moon สามถ้วย Wheel of Fortune สองไม้ อัศวินดาบ Strength สี่ถ้วย เดท และเด็กไม้นะคะ พี่หมอมองว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรที่ยังโสดเนาะ หากใครเนี่ยนะอยากจะหันมาโฟกัสเรื่องความรักนะคะ รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยอยากจะเริ่มต้นนะคะ ศึกษาเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ อยากมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะ ในบางคนที่ขึ้นอยู่ในไพ่พี่หมอมองว่าสามารถมีคนที่ กำลังรู้สึกดีอะไรกับใครอยู่ แต่ว่าเดิมทีเนี่ยเราไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะ take action หรือว่าแสดงอะไรออกไปให้เขาได้รู้นะคะ บางคนก็กลับกันได้ค่ะ ก็คือเราเนี่ยอยู่ของเราเฉยๆแหละ แต่ว่ามีคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาเนี่ยมีท่าทีนะคะ หรือว่าพฤติกรรมที่ทำให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ย รู้สึกได้แหละว่าอันเนี้ยคือมันพิเศษนะ มัน รับรู้ได้ว่าเขาชอบเราหรือว่าชื่นชมเราอะไรก็ตามนะคะ ก็เริ่มจากทางฝั่งเราก่อน ถ้าเกิดว่าคนที่ฟังอยู่เป็นฝ่ายไปชอบใครนะคะ หรือว่ารู้สึกสนอกสนใจใคร แล้วปกติเนี่ยไม่กล้านะ เป็นคนที่ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูดความรู้สึกหรือว่า take action อะไรออกไป มองว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรมีความกล้ามากขึ้นนะคะ ถ้าไม่กล้าก็ต้องกล้าแล้ว พูดแบบนี้เลย ถ้าเราอยากจะมีความรักหรือว่าอยากจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้เรากล้านะคะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนคนนั้น กล้าที่จะบอก กล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกไป คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้ ถ้าถามพี่หมอนะ พี่หมอมองว่าทางเขาเนี่ย ก็มีความ สับสน ใช้คำว่าสับสนได้เลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันคืออะไร คุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร คุณคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะพูดออกไปให้เขาเนี่ยรู้แบบชัดเจนได้นะคะ มันต้องมีความกล้า ถ้าไม่มีความกล้า มันจะไม่ได้เริ่มนะคะ กลับกันค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวราศีมังกรนะ เป็นฝ่ายนั่งอยู่เฉยๆนะ แต่รับรู้ได้ว่ามีคนคนนึงเนี่ยเขาสนอกสนใจเรา แต่ว่าท่าทีของเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสับสน เอ๊ะ ตกลงเนี่ยคนคนนี้เขาต้องการอะไรจากเรา ที่เขามาชวนคุย ที่เขาพยายามเข้ามามีบทมีอะไรในชีวิตเราเนี่ย เขาต้องการอะไรนะคะ ก็จะบอกว่า เขาอยากทำความรู้จักนะคะ อยากจะพัฒนากับคุณเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อน หลายคนมีเกณฑ์เป็นเพื่อนด้วยนะ มีฟีลแบบอยากข้าม friend zone อะไรอย่างเงี้ย มีนะคะในหลายๆคนนะ พี่หมอบอกเลยว่าเขาเนี่ยอยากพัฒนา ไปเกินกว่าที่เป็นนั่นแหละค่ะ ไม่แล้วแต่ว่าปัจจุบันคุณเป็นอะไร เป็นแค่คนรู้จักก็หมายความว่าอยากรู้จัก อยากทำความรู้จัก อยากเข้ามาในชีวิตเรา เป็นแค่ พูดผิดสิเนาะถ้าเป็นแค่คนรู้จักอะผ่านไปผ่านมาเคยเห็นหน้ากันก็แปลว่าเขาเนี่ยอยากรู้จักเรามากขึ้นต้องพูดแบบนี้นะคะอยากเข้ามาในชีวิตเราอยากเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลในชีวิตเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากมาเป็นคนหนึ่งที่เราสนใจบ้างนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนคุยก็แน่นอนชัดเจนมากค่ะอยากพัฒนาไปเป็นแฟนนะคะประมาณนี้หรือถ้าเป็นคนที่แอบชอบเนี่ยก็สไตล์นั้นเลยคืออยากจะบอกให้เรารู้นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังรวบรวมความกล้าอยู่นะพี่หมอมองว่าเขาเนี่ยจะรวบรวมความกล้าเข้ามา take action ใส่คุณนะคะในเดือนธันวาคม ถ้าอยากจะรู้บางคนก็ฟังไปตั้งคำถามไปเอ๊ะแต่คิดไม่ออกเลยอะ ในสายเพื่อนเนี่ยนะ ก็มองดูแล้วไม่น่าจะมีใครแบบพัฒนาไปไกลกว่านั้นได้ไม่น่าจะมีใครที่ รู้สึกกันเกินเพื่อนนะเรานั่งมองชีวิตตัวเองก็จะบอกว่าไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นเพื่อนอย่างเดียวนะคะเมื่อกี้พี่หมอพูดว่าสามารถเป็นลักษณะของเพื่อนคนสนิทคนใกล้ชิดได้ในขณะเดียวกันก็อาจหมายความว่าเป็นเพื่อนเพื่อนแนะนำให้เรารู้จักเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะมีคนประมาณแบบเนี้ยเข้ามานะมาทำความรู้จักมาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยเรื่องราวกันนะคะมองว่าในเดือนนี้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรหลายๆคนเนี่ยจะไม่เหงาแล้ว ในความรู้สึกของพี่หมอนะคนเนี้ยเข้ามาเนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบ เริ่มเปิดใจมองเรื่องความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะจากเดิมทีเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้อย่างที่พูดเนาะมาเดือนนี้คนคนนี้จะเข้ามาทำให้เราเนี่ยสนอกสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น เริ่มมองเริ่มคิดอนาคตเรื่องความรักมากขึ้นนะคะก็อยากจะบอกว่าให้เปิดใจถ้าเป็นกรณีที่เราเนี่ยอยากจะเราอยู่เราเฉยๆนะแล้วเขาเข้ามาก็อยากจะบอกว่าให้เปิดใจนะคะให้เปิดใจลองคุยดูนะเขาก็น่าสนใจพอสมควรนะคะหรือถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายไปชอบเขาก็นั่นแหละค่ะต้องกล้าเข้าไว้นะคะถ้าไม่กล้าก็จะไม่ได้เริ่มนะสำหรับคนโสดนะคะชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ก็ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่า <coughs> พี่หมอเชียร์แล้วกันนะอยากให้ทุกคนเนี่ย กล้านะที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารนะคะแล้วก็เปิดใจกว้างๆนะคะน้อมรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วเดี๋ยวคุณจะได้พัฒนาหรือไม่พัฒนาเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามอนาคตเรื่องของอนาคตแต่ให้โฟกัสปัจจุบันถ้าคุณอยากจะนะอยากจะมีคุณก็ต้องเปิดใจนะคะอ่ะต่อมาเราจะไปฟัง part คนมีคู่นะคะสำหรับคนโสดที่ฟังจบแล้วเนี่ย สามารถกด time stamp นะคะไปฟังสุขภาพได้เลยนะไม่ต้องฟัง part นี้ก็ได้นะคะ ส่วนคนมีคู่ เรามาดูกันค่ะ ในเดือนธันวาคม 2567 ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรที่มีคู่แล้วความรักเป็นยังไงบ้างนะ 10ถ้วย The Sun 2ดาบ 2เหรียญ เด็กดาบ 9ดาบ The Lover 5ถ้วย <coughs> Hermit Devil ความรักของชาวราศีมังกรนะ จริงๆพี่หมอเนี่ยเป็นลัคนาพิจิกนะคะ แต่ว่าเป็นคนราศีมังกรนะ จะบอกว่าตอนฟังพิจิกอ่ะ มันก็มีความคล้ายคลึงแต่ไม่เป๊ะนะคะ ไม่เป๊ะกันขนาดนั้น แล้วก็บางส่วนนะคะ มีความคล้ายกันก็แปลกดีนะ แต่อันนั้นเราไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้พูดขึ้นมา นึกถึงไพ่พิจิกนะคะ มันคล้ายๆกันนะคะ จะบอกว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรในเดือนธันวานะ คนที่มีคู่แล้วอ่ะ ก่อนเริ่มอ่านทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะ มีไพ่ที่ส่งพลังงาน หมายถึงว่าให้ความรู้สึกแล้วกันนะคะ ที่ค่อนข้างจะเป็นลบเนี่ย เนกาทีฟเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นหากใครฟังอยู่นะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะ คุณสามารถข้ามนะคะ ข้ามไปฟังสุขภาพได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ชอบฟังนะคะ แบบกลัวฟังแล้วเครียด กลัวฟังแล้วคิดมาก กลัวแบบ เวลาบางทีเราฟังมา ถึงเราจะรู้ว่าเป็นดวงรวม แต่บางทีมันอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ข้ามไปค่ะ อย่าไปฟังมันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่เป็นไร ฟังได้ อยากฟังเพื่อเอาไว้ระวังหรืออะไรก็แล้ว แต่ก็ลองฟังดูนะคะ คือจริงๆอ่ะ เปิดมาทุกคนจะเห็น10ถ้วยเนาะ สำหรับพี่หมอเนี่ยถ้าตัวตนเราเป็นไพ่ใบเนี้ย ก็ยังมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะค่ะ แต่จะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยอะ ในเดือนเนี้ยบอกตรงๆ พูดตรงๆว่าไม่ได้ เราเห็นชัดเจนมากว่าในหน้าไพ่เนี่ยมันเต็มไปด้วยปัญหา มันเต็มไปด้วยความ toxic และความเป็นอุปสรรค ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะ toxic มากหรือน้อยนะ พอดีว่ามันได้ไพ่ Devil สำหรับพี่หมอไพ่ใบเนี้ย มันค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์เชิงนั้นนะคะ แต่มันก็ จะบอกว่าไงดีอะคู่เนี้ยเหมือนคู่กรรมเหมือนคู่เนื้อคู่ประเภทแบบมีทั้งบุญมีทั้งกรรมทำกันมาน่ะ บทจะดีก็ดีใจหายบทจะไม่ดีก็ไม่ดีไปเลยหมายถึงเวลาเรารักกันเนี่ยโอ๊ยคุณก็ in love คุณก็รักกันหวานชื่นแต่พอคุณมีปัญหาปุ๊บมันก็ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นปัญหาและอุปสรรคในเดือนนี้ สำหรับพี่หมอนะพี่หมอมองเป็นเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆเรื่องที่คุณสองคนแก้ไม่ได้เรื่องที่คุณรู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาแต่ว่าเราสองคนไม่เคยแก้ไขได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือปัญหาและอุปสรรคก่อนนะมันจะเข้ามาในเดือนนี้นะคะแต่ทีนี้ลองฟังข้อดีนะ คุณรู้ไหมว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นไพ่ที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาแต่ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรกับคู่ครองนะคะ กลายเป็นว่า คุณยิ่งรักกันมากขึ้นไปอีกอะ นึกออกไหมยิ่งแบบทำให้คุณสองคนเนี่ย เหมือนได้คำตอบให้ตัวเองแล้วกันนะคะเวลาคุณทะเลาะกันทีนึงเนี่ยคุณต่างคนต่างเข้ามุมตัวเองไปนั่งทบทวนว่าปัญหานี้คืออะไร เราต้องการอะไร เราควรแก้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกครั้งที่คุณแยกย้ายกันไปแล้วคุณไปอยู่กับตัวเองเนี่ยคุณก็จะคิดทบทวนได้ว่า ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันยังเป็นเดวิลอะเนาะไม่รู้เหมือนกันเราจะแก้ไขปัญหาเนี่ยกันได้ไหม เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้เรายังต้องการเขาเขายังต้องการเรานะคะมันก็เลยทำให้คนสองคนเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปด้วยกันเนี่ยไปแบบนี้แหละสุขๆทุกข์ๆก็ไปด้วยกันนะคะมันใช้คำนี้ได้ไหมคู่ทุกข์คู่ยากนะแต่ถ้าถามพี่หมอว่า ให้พี่หมอช่วยโฟกัสปัญหาให้สักหน่อยเผื่อหนูจะได้ไประวังได้ถูกว่ามันจะมาจากเรื่องอะไรได้บ้างเมื่อกี้มีเกริ่นไปแล้วนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆเพราะฉะนั้นเอาคำนี้ก่อนใครมีปัญหาเรื่องอะไรกับคู่ครองของตัวเองบ่อยๆเอาเรื่องนั้นมาเป็นเรื่องแรกนะคะต่อมา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณมักจะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะคือปัญหาทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่2นะคะสามารถไปจับอยู่ในโหมดแรกด้วยก็ยังได้นะคะ แต่ถ้าให้เจาะจงลงไปอีกเนี่ยหลักๆนะ พี่หมอมองเป็นในเรื่องของ ความ เรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องเวลานะคะเรื่องเวลาเรื่องที่2คือความหึงหวง ความต้องการความเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันปนๆกันมา ต้องบอกว่ามันปนๆกันมา ถ้าให้พูดแบบละเอียดขึ้นอีก ยกตัวอย่างเป็นเรื่องเวลาแล้วกันนะคะมันจะรวมกันได้หมดเลยแล้วก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ในเดือนธันวาเนี่ยไม่คุณก็แฟนของคุณหรือคู่ครองของคุณสามีหรือภรรยาของคุณก็ตามแต่แล้วแต่นะคะว่าสถานะอะไร คนหนึ่งยุ่ง คนหนึ่งไม่ยุ่ง หรือจะต่างคนต่างยุ่งก็ได้ ประเด็นเรื่องเวลาก็คือพยายามจะหาเวลาให้กัน มองว่า หลายคู่เลยอ่ะเป็นแบบเนี้ยบ่อย เป็นมานานแล้ว หรือเป็นมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก็คือเดือนพฤศจิกเนี่ยค่ะ อยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วพอเข้าสู่เดือนธันวาเนี่ยมันมีความคาดหวังเนาะว่าปัญหาเนี่ยมันจะหายไปนะคะ แต่มันก็ปรากฏว่ามันไม่ได้หายจากหน้าไพ่นี่ก็เห็นชัดเจนนะคะว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้หายไปนะคะ เวลาที่ว่าเนี่ยที่ไม่มีเนี่ยก็เอาง่ายๆก็ได้ค่ะไปเรื่องงานนะคะ ไปสนใจเรื่องงานโฟกัสเรื่องงานนะคะ หรืออ่ะ ร้ายแรงขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันดูเป็นปัญหาได้อีกก็ มีใครคนใดคนนึงเนี่ยติดเพื่อนเกินไปนะคะ หรือว่าติดเกมก็ได้อ่ะแบบคู่รักสมัยใหม่นะ ก็ติดเกมอะไรเงี้ยเราติดเขาติดได้หมดเลยนะคะ แล้วอ่ะเอาเห็นภาพอีกก็ได้นะ แฟนเราเนี่ยชอบสูบบุหรี่ เป็นเรื่องที่เราพูดกันมานานมากแล้วไม่รู้จะทำยังไงให้เขาเลิกสักทีอะไรเงี้ย นะพยายามมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละยังทำไม่ได้นะคะ แต่บางคนฟังก็อาจจะงงนะติดบุหรี่ไม่มีเวลาให้ด้วยเหรอมันไม่เกี่ยว <laughs> พี่หมอยกตัวอย่างเรื่องเวลาอยู่ แต่พอเผอิญมายกปัญหาก็ยาวไปหมดนะคะ เราวนกลับมาเรื่องเวลาแล้วกันเนาะ ปรากฏว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กันนั่นแหละค่ะ มันก็จะทำให้คนใดคนหนึ่ง ซึ่งในไพ่นี่เห็นชัดมากว่ามีคนที่ มีความ ขี้หึงอะเนาะ มีความคิดเยอะก็ได้นะคะ คิดเยอะคิดมาก แล้วก็กลายเป็นแพนิค เป็นความกลัว เป็นความระแวง ถามว่ามาจากอะไร ก็เพราะความต้องการของเรา คือเราต้องการให้เขาอยู่กับเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ นะ ติดแฟนมาก แต่แฟนเนี่ยไม่ว่างเลยนะ จะเป็นมังกรติดเขา เขาติดมังกรได้หมด มันสามารถกลายมาเป็นปัญหาให้เราได้หมด มันก็เลยรู้สึกแบบ ไม่โอเคด้วยปัญหาต่างๆเหล่านี้ แล้วถ้าถามพี่หมอว่าปัญหาเนี่ยจะแก้ได้ไหมคะ เนี่ยหนูเจอพอดี ก็จะบอกว่าเดือนธันวาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ค่ะ มันก็ยังแก้ไม่ได้ มันจบด้วยเดวิลนะ แต่มันสามารถที่จะปล่อยวางทำความเข้าใจกับปัญหานั้นๆได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าในเดือนธันวา ความสำคัญหรือว่า สิ่งสำคัญเนาะที่จะทำให้คนสองคนเนี่ยประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้แบบราบรื่น นั่นคือความเข้าใจค่ะ เนาะนั่นคือความเข้าใจ แล้วก็การที่คุณเนี่ยพยายามนะ นั่นก็คือข้อดี นะ มองว่าต่างฝ่ายต่างพยายามแล้วแหละถ้าไม่มีเวลาก็ต่างฝ่ายต่างพยายามจะหาเวลาให้กันแล้วอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหามันเยอะจริงๆ งานมันยุ่งจริงๆ นู่นนี่นั่นมันไม่สามารถจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่บนความเข้าใจ นะ มันถึงจะไปกันรอดนะคะ ในเดือนเนี้ย พยายามนึกถึง ข้อดีเอาไว้แล้วกันเนาะอย่างน้อยๆการต่างคนต่างทำงานต่างยุ่งแน่นอนมันเป็นเพราะว่าเราต้องการสร้างอนาคตไปด้วยกันเนาะ มันเป็นเรื่องเบสิกในความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะต้องการสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงให้ชีวิตมันจะรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งอะ ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม ใช้ความ เห็นอกเห็นใจให้เยอะนะคะหรือว่า ลดละกันเนาะลดความต้องการลงนะลดลงนะคะ มันก็จะช่วยได้ค่ะ แล้วก็อุปสรรคและปัญหาที่พี่หมอเห็นในเดือนนี้มันจะมีเรื่องของการที่จะต้องเลือกด้วยค่ะทุกคนเข้ามาเกี่ยวมันสามารถเป็นเรื่องเดียวกันได้ด้วยนะยกง่ายๆเอากลับมาเหมือนเดิมก็คือเรื่องเวลานะคะ ไม่มีเวลาให้ปรากฏว่า มันต้องเลือกไงระหว่างเราจะทำงานหรือเราจะเอาเวลาไปให้คนรักเรา แต่ในไพ่นี่ก็บอกชัดเจนว่าสุดท้ายก็แน่นอนมันขึ้นเดวิลเนาะก็เลือกที่จะ ไปทำงานนั่นแหละนะเอาเวลาไปใช้เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคู่ไหนฟังแล้วเนาะเราแบบว่า ไม่เอาไม่อยากให้ความสัมพันธ์มีปัญหาถ้าฉันยุ่งฉันจะเลือกให้เวลาเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวังเดวิลแล้วกันนะมองว่ามันก็จะเป็นปัญหาด้านอื่นมาชดเชยค่ะถ้าเกิดว่างานมันยุ่งแล้วคุณจัดสรรเวลาไม่ดีแบ่งเวลาไม่ดีเนี่ยระวังแล้วกันเนาะประมาณนั้นแต่ไพ่มันขึ้นแล้วว่าต้องเลือกต้องยอมเสียบางอย่างเพื่อรักษาบางอย่างด้วยเงื่อนไขบางอย่างมันมาแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามพูดคุยกันให้ดีค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปแล้วความยุ่งยากนะเพียงแต่ยังไม่ใช่เดือนนี้เท่านั้นเองเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อยากให้ระมัดระวังถ้าคุณเป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะหรือว่า ชอบเอาชนะชอบเถียงเนี่ยมันติดไพ่แนวๆนั้นมานะคะพยายามแล้วกันเนาะไม่งั้นปัญหามันก็จะลุกลามบานปลายหรือบางครั้งเป็นกรณีคำพูดนะ ไม่เราก็แฟนเราเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยคิดอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังอีกคนนึงเขาฟังแล้วเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนพูดอันนี้มันยากอะที่จะไปบอกให้เขาระวังเนาะเขาไม่ได้มานั่งฟังเหมือนชาวราศีมังกรที่ฟังอยู่นะคะแต่ก็จะบอกว่าในเมื่อเรารู้คุณคบกันคุณรู้คุณต้องรู้นิสัยเขาในไพ่ก็ขึ้นว่าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะมันเป็นยังไงอย่างที่พูดเลยปัญหาเนี้ยรู้อยู่แล้ว คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนนิสัยอย่างนี้ชอบแบบนี้พูดอย่างนี้พูดไม่คิดนะคะก็ต้องเลือกอะค่ะคุณจะรักษาความสัมพันธ์หรือคุณจะรักตัวเองอันนี้พี่หมอพูดแบบนี้เลย จริงๆมันไม่ควรจะพูดอะไรแบบนี้ออกไปหรอกเพราะเดี๋ยวบางคนฟังแล้วโอ้โหแบบตัดขาดเลยอะพี่หมอก็มีส่วนทันทีเลยนะที่เข้าไปยุ่งกับชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้พิจารณาดีๆแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าให้ระวังเรื่องคำพูด เพราะคำพูดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดปัญหา ถ้าเราเป็นฝ่ายพูดเราจะระวังได้ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายพูด อันนี้พี่หมอมองว่าเราสามารถที่จะปรับความคิดตัวเองทำความเข้าใจได้ค่ะ มันขัดอกขัดใจแน่นอนทุกคน เข้าใจได้ค่ะว่าความรักอ่ะ พี่หมอก็พูดกับลูกดวงพี่หมอเสมอเลยนะ รักอะรักได้ แต่ว่าอย่ารักจนลืมรักตัวเอง มักจะชอบพูดคำนี้ค่ะ แต่พอเรามาอ่านอะ เวลาเราอ่านในเชิงความสัมพันธ์อะ มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟนะคะ พี่หมอจะพูดแบบพล่อยๆไปเลยว่า เฮ้ย เลิกไปเลยอย่างเงี้ย มันใช้คำนี้ไม่ได้นะคะ หรือว่ารักตัวเองมากๆนะ เธอไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถพูดแบบนั้น เพราะว่าสตอรี่หรือว่าบริบทความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ที่ฟังอยู่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ แล้วก็ความต้องการด้วยค่ะของแต่ละคนน่ะ ราศีมังกรแต่ละท่านที่ฟังอยู่ก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกแค่ว่า ให้ทบทวนให้ดีแล้วกันเนาะ แล้วก็ระมัดระวังตามสิ่งที่พูดไป เท่านี้พอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าต่อไปเอง เมื่อถึงเวลาที่มันจะได้แก้ไขเรื่องเนี้ย มันก็จะได้แก้เอง แต่ว่าเดือนนี้ถ้าเราพยายามดิ้นรนจะไปบังคับ อ่ะ เธอไม่มีเวลา ฉันไม่มีเวลา เราพยายามมากๆ มันยิ่งวุ่นวาย มันยิ่งเครียดอ่ะ หรือคำพูดอย่างเงี้ย ยิ่งแบบ เขาพูดแรงมา เราพูดแรงกลับ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ หรือเขาพูดแรงมา เรารู้ อุ๊ย เขาเตือนแล้ว แต่เราพยายามแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ พยายามจะหยุดมันอะไรเงี้ย มันก็ทุกข์อยู่ดีแหละ พี่หมอรู้ แต่ว่าอย่างน้อยๆปัญหามันก็จะไม่ลุกลามบานปลายนะคะ มันยังไม่ได้แก้ไขอะค่ะ เดือนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามทำความเข้าใจปัญหานั้นๆนะคะ แล้วมันจะทำให้เราอะมีความสุข ตัวไพ่เราเนี่ยเปิดประเด็นมาด้วยไพ่ที่บ่งบอกว่ามันมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆหยุ่มๆหยิมๆเนี่ย หรือว่าเรื่องที่เรารู้ดีแก่ใจว่าเราแก้อะไรไม่ได้หรอก ในตอนเนี้ยอย่าพึ่งให้มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเดือนนี้ มันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ประคับประคองไปได้ตลอดรอดฝั่งนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ part ของคนมีคู่ เราจะไปฟังสุขภาพกันนะคะ เรื่องสุดท้ายของชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคม ขอดูความรักความสัมพันธ์นะคะ อ๋อ สับไพ่แล้วนึกได้ว่าพูดผิด ขอดูสุขภาพค่ะ ขออภัย ขอดูสุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ในเดือนธันวาคม 2567 สุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเป็นยังไงบ้าง The Sun 2ถ้วย The Fear 2เหรียญ โอเค อยากให้ระวังปัญหาสุขภาพ จริงๆไพ่มันค่อนข้างดีนะ แต่มันมีนัยยะแฝง คือมันจะมี เอาเป็นว่าพี่หมอมองว่ามันจะมีปัญหาสุขภาพ แบบ ที่เราก็ งงๆอะว่าทำไมเราถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าถามพี่หมอว่ามันร้ายแรงไหมอะ ส่วนตัวมองตรงหน้าไพ่เนี่ยยังนะคะ ถ้าถามว่าเป็นปัญหาอะไร ขอพูดอย่างนี้ก่อนนะ สุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรในเดือนธันวาคมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แทบจะปกติดีจนถึงแข็งแรงดีอย่างเงี้ยเลยค่ะ แต่ว่าในบางคนถ้าใครนะคะที่พักผ่อนน้อยเฉพาะเคสนี้นะ มีเวลาพักผ่อนไม่พอ พักผ่อนน้อยนะคะ หรือว่า หลับอะไรล่ะ หลับไม่เต็มอิ่มนะ หรือว่าร่างกายมันไม่เฟรชไม่สดชื่นนะคะ นอนไม่พอนั่นเองนะ แล้วจะต้องทำงานในลักษณะที่ทำงานแบบกลางแจ้ง กลางแดดอะไรอย่างเงี้ย พี่หมออยากจะให้ระมัดระวังลมแดดอะค่ะ เป็นลมแดดอย่างเงี้ยค่ะ หน้ามืดนะ ระวัง แล้วก็ปัญหาสุขภาพอีกอย่างหนึ่งเลยที่เห็นนะคะ ก็คือหวัดหรือว่าภูมิแพ้ ก็สามารถเจอได้เล็กๆน้อยๆช่วงอากาศเปลี่ยนเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งอันก็คือ อาการแบบหลงหลงลืมลืมเบลอเบลออะอ่องอ่องนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็จะเป็นปัญหาสุขภาพที่มันแบบ เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้บ้างนะ ในบางคน บางคนก็อาจจะไม่เกิดเลยด้วย หน้าไพ่มันค่อนข้างโอเคนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ว่า ในบางคนเนี่ยก็สามารถเกิดประมาณเนี้ยได้นะคะ keyword หลักๆคืออะไรล่ะ ก็คือการดูแลตัวเองไม่พอ หรือว่าการนอนไม่พอ หรือว่าการพักผ่อนน้อยนะคะ จากที่เราคิดว่าเราแข็งแรงอะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรมองตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแหละไม่น่าป่วย แต่อยู่ๆป่วยขึ้นมาถึงมันจะเล็กน้อยก็จะมีความงงๆ เอ้ย เป็นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ พอเป็นเนี่ย ทานยาหาหมอดูแลตัวเองก็หายค่ะ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ก็จบคลิปแล้วเรียบร้อย ยังไงอยากฝากนะคะ ให้ชาวมังกรเนี่ยไปรอฟังเนาะ ถ้าใครยังเอ็นดูนะ <laughs> พี่หมออยู่นะ ยังอยากเป็นกำลังใจ อยากตามกันเรื่อยๆนะคะ ก็จะฝากเหมือนกับทุกๆราศีก็คือเดือนธันวาคมนะคะ คลิปภาพรวมปี 2568 จะเริ่มทยอยออกตอนนั้นนะคะ อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยไปรอฟังกัน อ่านเหมือนแบบรายเดือนเลยค่ะ แต่ว่าพี่หมอจะจับเอาเฉพาะสเกลใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวยังไงเราก็จะต้องอ่านรายเดือนกันไปยาวๆตลอดปีอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปลองฟังดูว่าไพ่เขาจะเห็นอะไรเล่าอะไรและพี่หมอเนี่ยอ่านออกมาประมาณไหนนะคะ อยากขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยและขอบพระคุณผู้ติดตามใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร สวัสดีค่ะ